โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาร วิชาภาษาไทย เรื่องจับคู่คำที่สัมพันธ์กัน ในระดับชั้นอนุบาลสาม สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher ธนิตาแจ่มจ่ายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายในสัปดาห์นี้สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆ อย่าเพิ่งเบื่อ teacher นะ ก่อนอื่น teacher ขอลับสมองก่อนเลยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่า ให้นักเรียน เขียนคำศัพท์ ด้วยตัวบรรจงนะคะเด็กๆ เด็กๆ เขียนลงในสมุดเล่มสีเขียวนะคะ Number one ข้อที่หนึ่งคำว่า ถลำค่ะเด็กๆ Number two ข้อที่สองคำว่า ผวาค่ะเด็กๆ Number three ข้อที่สามคำว่าเสน่หาค่ะเด็กๆ เด็กๆ เขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ teacher รอตรวจอยู่นะ คำสัมพันธ์กัน หมายถึงคำสองคำที่ต้องผูกพันกัน เกี่ยวข้องกัน หรือต่างกัน แต่มีภาวะคล้ายคลึงกัน เช่น พระอาทิตย์ พระจันทร์ หรือผู้หญิงกับผู้ชาย ผูกพันเกี่ยวข้อง เชื่อมโยงกันค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างคำที่สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆคำว่า ตา โตค่ะ จอ แจค่ะเด็กๆ กอ แกค่ะเด็กๆคำว่า จำปีค่ะเด็กๆและก็คำว่า จำปาค่ะเด็กๆและก็คำว่า ดีใจค่ะเด็กๆคำว่า ปีจอค่ะเด็กๆแล้วก็คำว่า เป่า ปี่ค่ะเด็กๆแล้วก็คำว่า เก้าอี้ค่ะเด็กๆแล้วก็คำว่า กอไผ่ค่ะเด็กๆฟอแฟค่ะเด็กๆใบข่าค่ะเด็กๆคำว่า เต้าหู้ค่ะเด็กๆคำว่า ต่อสู้ค่ะเด็กๆและก็คำว่า เฒ่า แก่ค่ะเด็กๆ Teacher มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่าให้นักเรียน วงกลมคำที่สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆ Teacher มีทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันนะคะ เด็กๆวงกลมคำที่สัมพันธ์กันนะคะ จะมีสองคำนะคะ ให้เด็กๆเขียนลงในสมุดให้เรียบร้อย แล้วก็วงกลม ลงในสมุด Teacher รอตรวจอยู่นะคะ สุดท้ายนี้ Teacher ฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพนะคะ ที่สำคัญหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย